ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Call of Duty Mobile เนาะ วันนี้เราจะร่าเริงเป็นพิเศษให้เนาะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเอฟเฟกต์เข้ามาใหม่ละ มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบหลายรูปแบบอะผมได้มาประมาณ 30 รูปแบบเนาะ ยังไงก็ปรบมือให้ผมด้วยนะ เงียบอะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Multiplayer กันเนาะ ไงก็ ผมแบบอยากจะทำคลิปให้ดีสุดเท่าที่ผมจะทำได้เนาะ ผมก็เลยพยายามทำคลิปให้แบบ มีความสนุกขึ้น แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะแฮม ขณะนี้แล้วก็เข้าสู่แมตช์แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
One eternity later.
เดี๋ยวนะเลือกปืนไม่ทันแล้วเว้ย <laughs> เลือกปืนไม่ทันแล้ว เร็วเกิน เอาฮะ เล่นได้ก็เล่น ไม่เล่นเดี๋ยวก็เตย เฮ้ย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  แตกสอง รู้สึกเหมือนเราจะได้เล่นกับบอทเนาะ
何？お前はもう死んでいる。
สวยครับ รู้สึกแหลกจัง ยิงกว่าจะโดนเว้ย เฮ้ย ว้าจ้า หนี แตก เฮ้ยข้างบนเพียบเลย ไม่นะ เมื่อกี้กระตุกเกิน ไม่ ไอพวกนี้มันเอาต้านระเบิดมากันเว้ย เฮ้ย ปืนนี้มา
อย่าเสือก
จากมุมนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้ว มันเห็นแล้ว เหมือนจะไม่เห็นนะ <laughs> มาทางนี้ฮะ <coughs> ผมว่าเขาต้องซุ่มอยู่ตรงนั้นแน่นอน หรือไม่ก็หนีไปแล้ว เฮ้ยอยู่ตรงนั้นไง
何？お前はもう死んでいる。
หัว รู้สึก ตึงๆอ่ะ รู้สึกเหมือนทีมเราเลเวลเยอะแต่ว่าเล่นอ่อนจังเลยอ่ะ กลับมานี่ไอ้หนู
กูมาแล้ว
เฮ้ยน้อยนา เฮ้ยไง
何？お前はもう死んでいる。
ทางขึ้นเจอแล้วเออ มาจากเนย อื้อหือ
何？お前はもう死んでいる。
ไอ้เพื่อนเราวิ่งออกไปเขาก็ไม่เอาอะ เอาโหไวเกินคนนี้อะ มืออย่างไวอะ ไม่ระเบิด แตกหนึ่ง มีคนคนหนึ่ง อยู่แถวแถวนี้ น้อยนาเฮ้ย <laughs> เพิ่งรู้ตัวนี่ เราเสียเปรียบเขามากๆเลยนะเขานำเรา10 คิวเลยอะ อุ้ยลูกซองระยะไกลเกิน ทีมเขามีตัวแบกเพียบเลยอะทีมเราแทบไม่มีตัวแบก โหดเกินแต่ละคน เขาอยู่ข้างบนนะ เราเห็น ลูกซองเรายังแม่นอยู่ เกือบโดน <laughs> เงียบเลยเมื่อกี้นี้ ไม่โดนเนอะ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า
Mega kill.
รีบหนีเลยรีบหนีเลย
Dominating. Double kill.
คือแตกเงอ อุ้ยแหลกแหลกแหลก เอือแตก เราแพ้ว่ะเฮ้ยทีมได้ดีๆหน่อยดี เมื่อกี้เครื่องเรากำลังกระตุกหนัก มากๆ แม่นเกินทำไมเขาเอา perk วิ่งไวมาด้วยวะเฮ้ย อย่างนี้ต้องคัดลอกสูตรนะ ทีม แพ้แล้วแพ้แล้ว ไม่ ทีมเลเวลเยอะแต่มันเล่นโคตรไก่เลยเว้ยบอททีมกูแต่เขาดักคนจริง โอ้โหว่าแล้ว ไอคนเลเวลตันน่ะก็พอทำไมเรายิงปุ๊บแล้วเขายิงโคตรไว นี่เราก็เข้าสู่แมตช์ที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> รอบนี้ก็เลเวลสูสีกันบ้างแต่ มาดูกันว่าฝีมือใครจะดีกว่า ซึ่งเราจะมาเล่น snipe กันเนาะ เข้าการเกมอีกแล้วเว้ย
Double kill. Kill. Kill.
ยังไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย